อำเภอปักธงชัยมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เอกลักษณ์ และวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากชนชาติต่างๆ ที่อพยพเข้ามา ซึ่งวัฒนธรรม ความเชื่อ อาทิเช่น วัฒนธรรมจากชาวลาวเวียง พิธีกรรมฟ้อนผี หรือข่วงฟ้อนผี บ้านนาแค บ้านเมืองปัก และบ้านตะคุ ที่มีการจัดทำขึ้นทุกๆปีในช่วงเดือน 3 ไปจนถึงเดือน 6 ของไทย ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ คณะผู้สร้างสรรค์จึงจัดทำเป็นการแสดงสร้างสรรค์ในชื่อชุด ข่วงฟ้อนผี โดยมีรูปแบบการแสดงดังนี้ ช่วงที่ 1 จะเป็นการส่องหาผีเจ้านาย และเชิญผีเจ้านายลงมาในพิธี แม่เมืองจะเป็นผู้ประกอบพิธีลำเชิญผีเจ้านายต่างๆ ลงมาร่วมเล่นในพิธี ช่วงที่ 2 จะเป็นการถวยคาย การถวยคายคือการถวายคาย หรือเครื่องสักการะบูชาต่างๆ ที่ตั้งบูชาไว้ และมาฟ้อนลำถวายต่อผีเจ้านาย และเล่นกันอย่างสนุกสนาน จะมีการขี่ช้าง ขี่ม้า ซึ่งเป็นบริวารของผี โดยมีนางรำรินสุราเพื่อป้อนให้เกิดความสนุกสนาน และในช่วงที่ 3 เป็นพิธีการลาคายขึ้นฮ้าน เป็นเอกลักษณ์ของการนำเครื่องสักการะบูชาขึ้นฮ้าน ที่มีการบูชาขึ้นแท่นของแม่เมืองผู้ประกอบพิธี และพิธีลาของตัวผู้เล่น อันว่าในมื้อนี้ดิถีฤกษ์ทรง อันว่าทรงของข้ากะสิได้มาเปิดข่วง ปวงประชาพี่น้องกะมาตุ้มมาแห่แหน มีทั้งมาราพร้อมซ้อนกันเนาะเคียงกาย คันบ่เชื่อหม่อมอ้ายเบิดสุคนให้เบิ่งเอา ขอเชิญรับชมการแสดงชุดข่วงฟ้อนผีได้แล้วค่ะ
ทั้งผ้าสิ้นผ้าผ้า สาธุเด้อ ขันดอกไม้ข้าย่อใส่เกศา ขันสมมาข้าย่อขึ้นเหนือเกล้า ข้านี่ขอเชิญเจ้าพญาเมืองให้หลิงลำ ให้มานำซอยแก้ปัญญาน้อยให้ซอยไข ของบ่ดีอย่ามาใกล้ ของจัญไรอย่าบังเบียด เสนียดและเหตุฮ้ายภัยต้องให้ห่างหนี อย่าได้มีทางข้องให้ไหลมาลองๆ มาเปิดป่องกว้างๆ อย่าขวางคั่นให้ป่องตัน เซิญเซิญเด้อ ข้านี่เซิญเอาเจ้าพญาเมืองผู้นั่งแท่น เนาในแดนปราสาทกว้างให้มาเยี่ยมว่าพอมอง นี่นา สาธุเด้อ อันว่าในมื้อนี้ดีที่ฤกษ์ทรง อันว่าทรงของข้ากะสิได้เนาะเปิดข่วง ปวงประสาพี่น้องกะมาตุ้มว่าเห็น สิได้จับพาง่าย สิได้งายพาเข้า ฤกษ์ดีกะสิได้เนาะตบแต่ง กะหากตบแต่งแล้วดีล้วนเบิดสู่อัน มีทั้งบายศรีเฒ่าของเฮาตั้งแต่เก่า มีทั้งกล้วยบักพร้าวหัวคายเพิ่นกะแต่ง กับทั้งหอดอกเผิ้งสวยเริงเริงตั้งตะหง่า ทั้งผ้าซิ่นผ้าผ้าไหมแพรวาเพิ่นกะพำ กับทั้งช้างและม้ากินหญ้าอวยคิง มีทั้งมาลาพร้อมซ้อนกันเนาะเคียงกาย คันบ่เชื่อหม่อมอ้าย เบิดสุคนในเบิ่งเอานี่นา